สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับ คู่อริใต้หล้านะครับ สุดยอดศัสตราวุธชุดที่ 7 ของอุนสุ่ยอัน งานเขียนแน่นอนครับ อุนสุ่ยอันครับ ผลงานการแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าเอี้ยบ่อเซียนั้นเอ่ยออกมาว่าที่ 7 แห่งแผ่นดินนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับ แล้วเอี้ยบ่อเสียก็เอ่ยต่อว่าชาวยุทธจักรที่รับใช้ฉัวเกียนั้น ล้วนแต่มีจุดจบที่ไม่ดี แม้แต่อาจารย์ทั้งสองคนของท่านนั้น คนหนึ่งก็ตายไป อีกคนหนึ่งก็หลบลี้หนีหน้าหายไป เราจำได้ว่าบิดาของท่านนั้นชื่อว่าบุญเจียง ก็ยังต้องตาย เพราะว่าไปรับใช้ฉัวเกียในที่สุดก็ต้องจบชีวิตลงในเงื้อมือของสี่ยอดมือปราบพวกท่านสองพ่อลูกนั้นไม่ค่อยจะลงรอยกัน เพราะบิดาท่านนั้นมีเมียน้อย และก็นางบำเลออยู่มากมาย จึงทอดทิ้งมารดาของท่าน ไม่ได้เลี้ยงดูท่าน แต่หลังจากที่บิดาของท่านได้ตายไป ในบรรดาลูกหลานทั้งหมดนั้นกลับมีท่านเพียงคนเดียวที่คิดจะแก้แค้นให้ จึงเข้าสังกัดของฉัวเกีย หวังจะใช้กำลังของฉัวเกียนั้นช่วยกำจัดสี่ยอดมือปราบ แต่ท่านกำลังล้างแค้นผิดคน ถ้าฉัวเกียนั้นไม่ใช้บิดาท่านไปทำชั่ว มีหรือที่สี่ยอดมือปราบอยู่ๆจะไปสังหารบิดาของท่าน ดังนั้นคนที่ทำให้บิดาของท่านตายที่แท้จริงก็คือฉัวเกีย นอกจากนั้นแล้วท่านยังได้รับการถ่ายทอดอวิชชาจากง้วนจับซาหัง แต่ก็ยังรับคำสั่งของฉัวเกียร่วมปฏิบัติการกำจัดง้วนจับซาหังด้วย และท่านยังกราบพยัคฆ์อัคคีลุยอุกเป็นอาจารย์ทำให้ได้ยอดวิชามา ที่เจ็ดแห่งแผ่นดินได้ฟังเอี้ยบ่อเสียแจกแจงประวัติความหลังของตนเองอดเหงื่อไหลออกที่หน้าผากไม่ได้ มือทั้งสองกำแน่น เอ่ยว่าข้าต้องการแก้แค้นให้บิดาของข้า ข้าผิดตรงไหน เอี้ยบ่อเสียตอบว่าท่านน่ะมันโกหกตัวเอง ท่านเมื่อสำเร็จยอดยุทธแล้วก็พบว่าการมีวิชาสูงส่งก็ยากที่จะมีอิทธิพลได้ ท่านจึงพาตัวเข้าสังกัดของฉัวเกีย แต่ท่านอาศัยข้ออ้างในการล้างแค้นแสวงหาลาภยศสรรเสริญ นับว่าทรยศต่อปณิธานของบิดาของท่าน ท่านรู้ไหมว่าทำไมบิดาของท่านนั้นถึงดูแคลนบุตรธิดาของภรรยาหลวง แต่กลับชื่นชมท่านในวาระสุดท้ายของมัน เพราะว่าท่านนั้นมีปณิธานไม่ยอมอยู่ใต้อานัตของขุนนางโฉดแต่สุดท้ายท่านกลับก่อกรรมทำเข็นมากกว่าบิดาท่านซะอีก ที่เจ็ดแห่งแผ่นดินก็ถามว่า ท่านรู้เรื่องนี้มาได้อย่างไรเอี้ยบอเซก็ตอบว่าข้อมูลทุกอย่างนั้นมีอยู่ในหอขาวที่หอลมพิรุณโปรยข้อมูลทุกอย่างของท่านอยู่ในเงื้อมือของเราที่เจ็ดแห่งแผ่นดินตวาดว่าเราต้องฆ่าท่านเช็คเสียวเซียงก็เอ่ยว่าจะฆ่ามันต้องฆ่าข้าก่อนที่เจ็ดแห่งแผ่นดินตะโกนตอบว่าได้งั้นฆ่าท่านก่อนแล้วที่เจ็ดแห่งแผ่นดินก็ก้าวถอยหลังและกระตุกดึงของบางอย่างแล้วร้องว่าพยัคฆ์อัคคีท่านตายเสียเถอะไม่เพียงที่เจ็ดแห่งแผ่นดินจะล่าถอยเต็กป่วยเกียร์ก็โอบประคองลุยซุ้งถอยไปด้านหลังแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นจากห่อผ้าที่เช็คเสียวเซียงนั้นเหยียบอยู่คล้ายมีเสือ 1,171 ตัวหลุดออกจากกรงขังแล้วพร้อมกันคำรามดังขึ้นจนเหลาสาหะนั้นถล่มลงเสียงระเบิดดังขึ้นจากภายในของเหลาสาหะที่ชั้นที่3สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั้งสองฝ่ายที่รออยู่ภายนอกทั้งฝ่ายตึกหกหุนครึ่งที่นำโดยลุยตงเทียนกำลังเผชิญหน้าอยู่กับฮวยโกฮวดและอุ่นมั่งเสงแห่งหมู่คณะสร้างฝันร่วมกับตุนแชแง้ชัวซินคงและคนของหอลมพิรุณโปรยโดยทั้งสองฝ่ายได้รับคำสั่งอย่างเข้มงวดว่าให้คุ้มกันผู้นำและห้ามไม่ให้ผู้ใดลงมือโดยพละการจนกว่าจะได้รับคำสั่งก่อนหลังจากที่พวกของเช็คเสียวเสียงเดินขึ้นไปบนเหลาสาหะก็ได้มีคนชุดดำ4คนได้รับมอบหมายจากชัวเกียร์ให้วางระเบิดสังหารเช็คเสียวเสียงให้ได้แต่ข่าวนั้นกลับรั่วไหลเพราะพวกมันเป็นลูกหลาน8อัศนีบาท4คนจาก8คนที่มาอยู่ข้างชัวเกียร์ดังนั้นมันจึงถูกลูกหลาน8อัศนีบาทอีก4คนที่อยู่ข้างของลุยก้วงมาขัดขวางไว้ไม่ให้ดำเนินการสำเร็จต่างฝ่ายต่างถูกผู้นำในเมืองหลวงทั้งสองฝ่ายชักจูงด้วยคำพูดที่ว่าจะช่วยก่อตั้งฟื้นฟูตึกอัศนีบาทนั้นขึ้นใหม่ในเมืองหลวงแต่ทางฝ่ายลุยก้วงนั้นมีภาษีกว่าที่เป็นผู้อาวุโสของตึกอัศนีบาทเมื่อลูกหลาน8อัศนีบาทไม่ได้ดำเนินการคนที่เฝ้าอยู่ภายนอกทั้งสองฝ่ายกว่าพันชีวิตภายนอกนั้นดูสงบแต่ต่างรุ่มร้อนในใจคิดจะลงมือกันทุกเมื่อกลับได้ยินเสียงตวาดก้องพร้อมกับเงาร่างของคนผู้หนึ่งกระโจนออกมาเป็นคนแรกกลับเป็นหลอซุยกักแห่งกระบี่สัตตะพิฆาตที่ได้รับบาดเจ็บไม่รู้ว่าหลอซุยกักนั้นมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรหรือในเหลาซาหะนั้นเกิดอะไรขึ้นต่างคนต่างก็คิดบุกจู่โจมแต่แล้วกลับได้ยินเสียงล้อเลื่อนดังขึ้นเป็นบ่อเช้งที่นั่งอยู่บนรถเลื่อนเอ่ยว่าห้ามผู้ใดลงมือเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์452 คนกรมเมือง318 คนทหารรักษาพระองค์อีก 165 นาย ล้อมที่นี่ไว้หมดแล้ว ถ้าใครคิดเข็นฆ่ากันในถนนนี้ เราจะจับกุมทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่คนเดียวคำพูดของบ่อเชงมือปราบอันดับหนึ่งสะกดคนกว่า 1,000 คนสงบนิ่งแต่บนเหลาซาฮะกลับเกิดการเปลี่ยนแปลงคือการระเบิดครั้งใหญ่ระเบิดรุนแรงอย่างยิ่งทั้งหมดเผชิญกับคลื่นความร้อนและแรงสั่นสะเทือนจนแทบลืมตาไม่ขึ้นส่วนใหญ่ถึงกับต้องหมอบฟุบลงบ่อเชงวิตกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมบนเหลาซาฮะถึงระเบิดถ้าเช็คเสียวเซียงหรือเต็กป่วยเกียร์คนใดคนหนึ่งตายลงไปยุทธจักรของเมืองหลวงคงต้องละส่ำละสายเป็นแน่โดยเฉพาะเช็คเสียวเซียงที่ได้รับการสนับสนุนจากจูกัวซินแสให้เป็นผู้เดียวที่สามารถปกครองหอลมพิรุณโปรยที่ต่อกรกับตึกหกขุนครึ่งหน่วยงานสะพานและเจ็ดศักดิ์สิทธิ์หลงฟ้าได้ดังนั้นเช็คเสียวเซียงตายไม่ได้แต่บอเช้งนั้นวิตกอยู่ได้ไม่นานก่อนการระเบิดมีคนเห็นเงาร่างคนหลายคนกระโจนออกมาจากเหลาซาฮะเต็กป่วยเกียพอได้ยินคำว่าพยัคฆ์อัคคีที่เป็นรหัสลับของที่เจ็ดแห่งแผ่นดินมันก็โอบร่างของลุยซุ้งพุ่งตัวออกจากเหลาซาฮะทันทีในเวลาเดียวกันกับที่เอียบอเซียที่จับตาดูพฤติกรรมของเต็กป่วยเกียอยู่แล้วก็ใช้วิชาศาสตร์ทองคำปัญญาบารมีไล่โจมตีเต็กป่วยเกียเต็กป่วยเกียใช้มืออีกข้างพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงถึง7ครั้งรับมือกับการโจมตีของเอียบอเซียไว้ได้แล้วมันทั้งหมดก็กระโจนออกมาจากเหลาซาฮะแต่ทั้ง3คนนั้นไม่ใช่3คนแรกที่ออกมาจากเหลาคนแรกที่ออกจากเหลาย่อมเป็นที่7แห่งแผ่นดินเพราะมันเป็นคนดึงชนวนระเบิดแต่มันคิดไม่ถึงว่าคนที่จะติดตามมันออกมาได้ในทันทีนั้นก็คือเช็คเสียวเซียงที่7แห่งแผ่นดินคิดไม่ออกว่าเช็คเสียวเซียงนั้นรู้แผนของตนได้อย่างไรและยิ่งคิดไม่ถึงว่าเช็คเสียวเซียงไม่ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดที่รุนแรงขนาดนี้ได้อย่างไรที่7แห่งแผ่นดินนั้นเป็นบุตรของอนุภรรยาของบุญเจียงในบรรดาอนุภรรยาหลายๆคนของมันแม่ของที่7แห่งแผ่นดินนั้นเป็นคนไม่สวยแต่ได้มาเป็นอนุภรรยาของบุญเจียงก็เพราะว่าบุญเจียงนั้นไปดูหมอมาหมอบอกว่าดวงไม่ดีต้องมีเมียเป็นคนอัปลักษณ์จึงจะแก้ไขได้ดังนั้นพอกำเนิดที่7แห่งแผ่นดินขึ้นมามันจึงอัปลักษณ์ไปด้วยทำให้ถูกล้อเลียนและไม่เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนนักที่7แห่งแผ่นดินนั้นยังทำตัวให้มีปัญหาอีกด้วยมีครั้งหนึ่งมันคิดที่จะจีบน้องสาวต่างมารดาของมันเองจนเกิดเรื่องทำให้ถูกด่าทอ และยังไปแอบดูน้องสาวต่างมารดาอีกคนหนึ่งอาบน้ำทำให้ถูกตำหนิและไล่ออกจากบ้าน ดังนั้นมันจึงต้องไล่เห็บออกมาจากบ้าน แต่มันก็ยังตั้งใจว่ามันนั้นจะต้องโดดเด่นกว่าทุกๆคนในตระกูลบุญให้ได้ แต่ที่เจ็ดแห่งแผ่นดินก็ยังมีน้องสาวที่หน้าตาน่ารักเป็นที่รักใคร่ของผู้คนอยู่คนหนึ่ง แต่มันนั้นก็ไม่ทราบถึงร่องรอยของนางอีกเลยพอออกมาจากบ้านได้ บุญเซาะไงหรือที่เจ็ดแห่งแผ่นดินนั้นก็ขึ้นวัดเส้าหลินเริ่มจากหาบน้ำผ่าฟืน จนมันได้ฝึกเพลงกระบี่ของสำนักแชร์เสีย วิชาตัวเบาของสำนักจ้งทง และวิชาสกัดจุดของสำนักเตี่ยมชัง เพลงดาบตระกูลแพ้ ตระกูลซิปตระกูลเตียว ตระกูลเมียว ตระกูลเฮงทั้ง 5 ตระกูล อีกทั้งยังมีฝีมือแนวอธรรมอีกด้วย แต่มันก็ไม่สามารถมีวิชาใดที่โดดเด่น ภายหลังมันจึงคิดรวบรวมวิชาที่มันฝึกมาทั้งหมดเข้าด้วยกัน เป็นเพลงกระบี่ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าสภาวะกระบี่ มันเคยใช้วิชานี้สังหารภูษาฟ้ามีตะเข็บมาแล้ว สร้างความชื่นชมให้กับม้วนจับสาหังที่อุตส่าห์ถ่ายทอดวิชาให้มันถึงหนึ่งแขนง แต่มันก็ยังไม่พอใจ อยากได้วิชาอีก หลังจากได้เคล็ดวิชาอาทิตย์พันดวง จากม้วนจับสาหังมาแล้ว มันก็เอาวิชานี้ไปแลกเปลี่ยนกับศิษย์ทรยศของตึกอัศนีบาท จนได้เรียนรู้อาวุธชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าพยัคฆ์อัคคี เมื่อมันนำวิชาของง้วนจับสาหังไปแลกวิชาอื่นมา ก็รีบเข้าสู่สังกัดของฉัวเกียร์ทำงานสร้างความดีความชอบมากมาย งานสำคัญก็คือการสังหารภูษาฟ้ามีตะเข็บ บีบบังคับให้ผู้สันโดษภูษาฟ้านั้นออกมาจากสวนเคราขาว และยังช่วยฉัวเกียร์นั้นกำจัดง้วนจับสาหังด้วย สาเหตุที่แท้จริงในการสังหารภูษาฟ้ามีตะเข็บก็คือ ครั้งหนึ่งที่เจ็ดแห่งแผ่นดินนั้นเคยเดินทางไปที่ลกเอียง เพื่อจะเอาวิชาอาทิตย์พันดวงนั้นไปแลกกับวิชาปรุงยาพิษของอุ่นมึ่ง แต่อุ่นมึ่งนั้นรู้วิชาดูโง่เฮงจึงปฏิเสธการคบหากับที่เจ็ดแห่งแผ่นดินทำให้มันนั้นผูกใจเจ็บ แต่การไปลกเอียงนั้นทำให้มันมีโอกาสได้พบกับอุนยิ้ว อุนยิ้วย่อมไม่สนใจมัน แต่มันกลับชื่นชอบอุนยิ้วอย่างมาก เพราะอุนยิ้วนั้นหน้าตาคล้ายกับน้องสาวต่างมารดาของมันหนำซ้ำยังงดงามกว่าด้วย ความชื่นชอบในตัวอุนยิ้วของมันนั้นถึงกับคิดจะข่มขืนอุนยิ้ว แต่อุนยิ้วมีองครักษ์ประจำตัวที่คอยติดตามอยู่ตลอดเวลาก็คือภูษาฟ้ามีตะเข็บทำให้มันนั้นลงมือไม่ได้ ในขณะที่มันอยู่ในเมืองลกเอียงนั้น อุนมึ่งก็คิดที่จะกำจัดที่เจ็ดแห่งแผ่นดิน แต่ที่เจ็ดแห่งแผ่นดิน กลับกบดานเงียบไม่เคลื่อนไหวก่อเรื่องใดๆ อุนมึ่งจึงหาข้ออ้างจะลงมือกับมันไม่ได้ นับว่าความสามารถในการอดกลั้นและอดทนของที่7แห่งแผ่นดินนั้นเป็นจุดเด่นของมันอย่างแท้จริง เมื่อมีแผนสังหารเช็คเสียวเซียง ชัวเกียจึงเสนอให้ที่7แห่งแผ่นดินกับหลอซุยกักนั้นเข้าร่วมด้วย การใช้ระเบิดพยัคฆ์อัคคีเต็กป่วยเกียกับลุยซุ้งย่อมรู้ตั้งแต่แรก และการที่เช็คเสียวเซียงสามารถเหยียบห่อผ้าของที่7แห่งแผ่นดินได้ ก็เป็นแผนการของที่7แห่งแผ่นดิน ยินยอมให้มันกระทำนั่นเอง แต่แผนการนี้กลับผิดพลาด การผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนั้นก็คือการที่มันไม่รู้ว่าทำไมซุนฮือถึงได้ติดตามขบวนนี้มาด้วย เพราะเช็คเสียวเซียงย่อมมีเหตุผลในการเลือกซุนฮือในการติดตามมาก่อนหน้านี้เช็คเสียวเซียงได้รับข่าวว่าในการนัดเจรจาที่เหลาซาฮะในครั้งนี้ที่7แห่งแผ่นดินและหลอซุยกักนั้นอาจจะมาด้วย จึงเชิญซุนฮือกับซุนแชเฮียเข้ามาร่วมทางช่วยเหลือ ซุนแชเฮียให้เหตุผลว่าตนนั้นต้องการจะกำจัดหลอซุยกัก เพราะหลอซุยกักนั้นเคยอ้างชื่อของชุนแสเฮียในการข่มขืนหญิงสาวทำให้มันนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเช็คเสียวเซียงก็เคยถูกผู้คนใส่ร้าย จึงเข้าใจในความรู้สึกของชุนแสเฮียแต่ซุนฮือนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกเช็คเสียวเซียงนั้นชวนมาด้วย แต่ทันทีที่พบหน้าเช็คเสียวเซียงก็ถามว่าเจ้ารู้จักพยัคฆ์อัคคีหรือไม่ซุนฮือก็ตอบว่ารู้จักเป็นอาวุธระเบิดของลุยอุกของตึกอัศนีบาตเช็คเสียวเซียงก็เลยกล่าวว่าดีแล้วท่านเป็นคนของปากใหญ่ตระกูลซุนย่อมรู้วิธีรับมือกับพยัคฆ์อัคคีข้าต้องพึ่งพิงท่านแล้ว แล้วก็ยกมือตบไหล่ของซุนฮือเบาๆซุนฮือถึงกับเหงื่อแตกเพราะไม่คิดว่าตลอดเวลาเช็คเสียวเซียงนั้นรู้ว่าตนเคยศึกษาวิธีการควบคุมอาวุธเพลิงหรือระเบิดและตนสามารถประดิษฐ์ของชนิดหนึ่งได้ที่ชื่อว่าผ้าห่อกวี พอขึ้นเหลาซาฮามาซุนฮือจึงจับตาดูที่เจ็ดแห่งแผ่นดินตลอดเวลามันจึงสังเกตเห็นสายชนวนนั้นตั้งแต่แรกพอที่เจ็ดแห่งแผ่นดินดึงชนวนมันจึงใช้ผ้าห่อกวีที่เป็นผ้าผืนเดียวกับที่ห่อล่างของซุนแฉเฮียมาคลุมพยัคฆ์อัคคีได้อย่างรวดเร็วก่อนแรงระเบิดเพียงชั่วเสี้ยววินาทีแต่เวลาเพียงเท่านั้นก็เพียงพอที่จะให้ซุนฮือนั้นรวบพยัคฆ์อัคคีโยนไปยังจุดที่ไม่มีผู้คนบนเหลาซาฮะได้ทันพอมีเสียงระเบิดขึ้นทุกคนจึงสามารถกระโจนออกจากเหลาซาฮะได้พอดีครับเหล่าซือขอเล่าคู่อริใต้หล้าสุดยอดศัสตราวุธตอนที่ 7 ของอุนสุ่ยอันในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าแทบจะทุกคนเอาชีวิตรอดจากระเบิดพยัคฆ์อัคคีของที่ 7 แห่งแผ่นดินได้เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปมาติดตามได้ใหม่ในเหล่าซือขอเล่าในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ